อะไรนะ ให้แนะนำตัว ก็ นั่นก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี ผมไม่ได้พูดกับ มนุษย์คนอื่นมานานมากแล้วนะ ชื่อเหรอ พวกคุณก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อะไรนะ เล่าเรื่องชีวิต มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ผมก็แค่ เรียน เรียน เรียน
นายชื่อเนใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่วยสอนการบ้านให้เราหน่อยพอดีเรายังมีบางข้อที่เรายังไม่เข้าใจ
ได้เลยได้เลย ผมไม่เคยตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองหรอก ผมเอาแต่ใช้ชีวิต ตามคำสั่งของคนอื่น
เอ้ยมึงเลี้ยวดิ เอ้ย โอ้โห เอ้ยขอ booster ขอ booster เอ้ยมึงแย่งกูทำไมวะ อ้าวโถเอ้ย แม่ง โอ้ยทีมนู้นแม่งยังโอ้ยเหี้ย
ผมคิดว่าการเรียนจะทำให้ ครอบครัวของผม หันมาสนใจในตัวผมมากขึ้น
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเนเล่นเปล่า เน เล่นไหม
ไม่
เข้าเกมเลยเน เล่นกันเนแล้ว อ๋อ
That is my dream. Life is but a dream. It's what you make it. Always try to give. Don't Take it. Life has its music. Life has its songs of love. Life is but a dream, and I dream of you, strange as it seems. All night I see you. I'm trying to tell you just what you mean to me.
แต่ก็นั่นแหละ เขาไม่สนใจอะไรเลย บาย ผมไม่มีความสุขเลยนะ คุณรู้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ มึงได้ข่าวว่าที่มันมีตัวการ์ดลิงโจ๊กเกอร์ออกใหม่อ่ะ โอ้โหโคตร
มึงเปิดให้กูดูเลยมึงเปิดให้กูดูเลย
นี่นี่นี่มึงดูไปนี่เลย เอ้ย
เฮ้ยใช่เหรออันนี้ใครเนี่ยใครเนี่ยใครอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นลูกเป็นลูก
อ๋ออ๋อ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้เอออันนี้โคตรเกรียนตัวนี้เอ้ยอะไรวะเนี่ย
อ๋อ โอเค โอเค
เดี๋ยวนะ อุ้ยคะแนนสอบแล้วคะแนนสอบแล้ว
มึงจะตื่นเต้นทำไมวะ
เอ้าตื่นเต้นสิโว้ยนี่ปลายภาคนะ
โอ้กูไม่เห็นสนเรื่องนั้นเลย
โอ้ยห่าอีกหนึ่งคะแนนกูว่าผ่านแล้วอ่ะ <laughs> กูตกอีกแล้วอ่ะเพื่อนเอ้ยดู
ไม่เป็นไรมึงมีกูเป็นเพื่อนเสมอ
อ่ะโธ่โธ่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยที่หนึ่งที่หนึ่ง เน่
เฮ้ย
ดูนี่สิ มึงได้ที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะมึงเทพจังวะเพื่อนโอ้โหดูกูสิกูอีกหนึ่งคะแนนกูก็จะผ่านอยู่แล้วเนี่ย แม่งน่าเสียดายจริงๆเลยกูเน่มึงเทพจังวะไว้สอนกูมั่งดิโอ้
เฮ้ย มึงอย่าคิดมากมึงก็ไปแก้เพื่อหนึ่งคะแนนแค่นั้นแหละ
เอ้า ไปแล้วเหรอเนี่ย เจอกันนะ มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เปล่า เห็นมันดูเหมือนไม่มีความสุขไงไม่รู้อะ
โอ้มึงคิดมากว่ะเพื่อน เอ้ยเย็นนี้ไปซื้อการ์ดกันไหมเออเอามามามา
ไปไปไป ไปไปไป
ไอ้เหี้ยยากจังวะ
เออคิดไม่ออกเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ทำไงวะ
เออคำถามชุดเนี้ยข้อแรกต้องตอบ A ข้อสองตอบ D ข้อสามตอบ C แล้วก็ข้อสี่ตอบ D แล้วก็ส่วนที่เป็นข้อเขียนก็คือ ปี 2003 ดร.กอร์ดอน ฟรีแมนจบจาก MIT ในสาขาวิชาฟิสิกส์
โอ้อย่างนั้นหรอกเหรอดูเฉลยซิดูเฉลยซิ เอ้ย
เชี่ยถูกหมดเลย
ถูกเลยว่ะ
เฮ้ยได้ไงวะ
เจ๋งว่ะเน
เออ
มึงนี่แม่ง กูว่ามึงไปต่อฮาวาดต่างประเทศเถอะ
เออ
สุดยอดว่ะ
กูยังไม่รู้เลยกอร์ดอนฟรีแมนคือใครเนี่ย
กูเหมือนกันอาจารย์ไม่สอนไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
เออ